เลย
มีแต่คนทักมาบอกให้หนูสอนลงยาบอกโอ้ยหนูสอนที่ป่านนี้เราต้องทำงาน
เออ ทำกันทั้งวันเลยไม่ได้หยุดเลย นี่เช็ค คิว ซี อืม นี่ลงปีกขาว ทำทุกโต๊ะ โอ้โหนี่ทองคำ ทองคำนำเลิกเจริญพรสองครับ เสร็จแล้ว เสือเต็มบ้านเลยนะ เสือสองก็ลงนี่ลงเสือหนึ่งเพื่อจะไปเสกวันที่สามสิบ อืม ต้องเอาให้ทัน ไม่ทันก็คงจะต้อง โดนด่า จะด่าเจ๊สาวแล้วกันเจ๊สาวทำไม่ทัน มีแต่เสือนะ ห้าสิบคนนี่ทำเสือหมด อืม อ๋อนี่ลงลายข้างในด้วย อือหือ นี่อะไรอ่ะ อืม ลุย ลงซุ้มข้างบนใช่ไหมสีขาวสาว นี่ผิวลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ผิวลุง
ป้ายหัว
ปลายหัวซุ้มข้างบนสีขาว
ยังไงถนัดยังไงลงแบบนั้น
นี่ถนัดขอบ ขอบอะไร
ถนัดอะลงทุกวันขอบ
มึงลงทุกวันใช่ไหมขอบอ่ะเฮ้ยขอบโต๊ะหรือขอบเตียง
ครับ
หืม
ลงทุกวันครับ
นี่นี่ถนัดสังกติ ใช่ไหม
อันนี้ถนัดทุกท่าเลยทุกทุกแบบ
ทุกแบบใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเก่งมากนะเนี่ย
ลงของก็ไว
กูขอซื้อตัวหน่อยแล้วไปอยู่กูไหม จะให้ไปเลี้ยงหมูเลย
ค่าตัวแพงไอ้สองลูกอื่นด้วย
โทษนะ เออนี่อะไรนี่ถนัดอะไรเราอะ
ปีค่ะ
ปีก จะได้บินได้ใช่ไหม ต้มหูสวยนะเราเนี่ย รูปอะไรเนี่ยรูปดาว
ขอบคุณ
แล้วมีมุกด้วย อืม นี่ก็ขอบ นี่อะไรสังกติ
จีวรค่ะ
จีวร จีวรนี่มันเป็นเกาหลีไหมจีวรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ชื่อเขา
ต้นอะไรครับ
ขอบค่ะ
ขอบ ดูนี่คืองานเสือ ทำอะไรครับ
ลงขอบครับ
อะไรนะ
ลงขอบ
เหนียวนะเนี่ยยันเต็มเลยเอามีดมาดิเฮ้ย ลองลอง ทำหลวงพ่อพัดนี่เหนียวอยู่แล้ว ทำอะไรเรา
ลงจีวรครับ
จีวรนะ
ครับ